ศิลปะ สาระ ดนตรี
ลักษณะเด่นของดนตรีในวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน เป็นพื้นที่ที่มีความเป็นดนตรีที่หลากหลาย แสดงให้เห็นถึงความเจริญของสังคมในอดีต ลักษณะเด่นของดนตรีในวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีดังนี้ เครื่องดนตรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีการเล่นดนตรีที่ยาวนานนับพันปี เริ่มจากในระยะต้น มีการใช้วัสดุท้องถิ่นมาทำเลียนเสียงจากธรรมชาติ ต่อมาได้ใช้วัสดุพื้นเมืองจากธรรมชาติมาเป่า จากนั้นได้นำหนังสัตว์และเครื่องหนังมาใช้เป็นวัสดุสร้างเครื่องดนตรีที่มีความไพเราะและรูปร่างสวยงามขึ้น โดยนำมาผสมผสานเป็นวงดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานที่มีลักษณะเฉพาะตามพื้นที่ สาม กลุ่ม คือ กลุ่มอีสานเหนือและอีสานกลาง นิยมดนตรีหมอลำที่มีการเป่าแคนและดีดพิณประสานเสียงร่วมกับการขับร้อง ส่วนกลุ่มอีสานใต้จะนิยมดนตรีกันตรึม ซึ่งเป็นดนตรีบรรเลงที่ไพเราะของชาวอีสานใต้ที่มีเชื้อสายเขมร วงดนตรี วงดนตรีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แบ่งตามกลุ่มวัฒนธรรม ดังนี้ กลุ่มอีสานเหนือ และกลุ่มอีสานกลาง วงโปงลางและวงแคน ใช้บรรเลงประกอบการแสดง และการขับร้องเพลงลำต่างๆ กลุ่มอีสานใต้ วงกันตรึม ใช้บรรเลงประกอบการเซ่นสรวงบูชา ใช้ประกอบการแสดงมหรสพต่างๆ เพื่อความบันเทิง วงตุ้มโมง ใช้บรรเลงในงานศพ ภาษา เนื้อร้อง ภาษาที่ใช้จะเป็นภาษาท้องถิ่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรียกว่าภาษาถิ่นอีสาน อาจมีภาษาเขมรสอดแทรกในกลุ่มอีสานใต้ เนื้อร้องในบทเพลงมีความสนุกสนาน มีลักษณะเกี่ยวกับการเกี้ยวพาราสี การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การโต้ตอบชิงไหวพริบกัน ทำให้ผู้ฟังสนุกสนาน สำเนียง สำเนียงเป็นสำเนียงของท้องถิ่น ถ้าเป็นกลุ่มอีสานเหนือจะมีสำเนียงเป็นภาษาอีสานที่มีสำเนียงคล้ายภาษาลาว เพราะมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศลาว จึงได้รับอิทธิพลด้านภาษาด้วย กลุ่มอีสานใต้จะมีสำเนียงคล้ายภาษาเขมร เพราะมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา กลุ่มอีสานเฉพาะเมืองโคราชก็จะมีสำเนียงแบบโคราช ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลักษณะสำเนียงหลากหลาย องค์ประกอบของบทเพลง บทเพลงพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะเรียบง่าย มีจังหวะทำนองที่สนุกสนาน เร้าใจ ให้ความสนุกสนานแก่ผู้ฟัง มีการประสานเสียงระหว่างผู้ขับร้อง และการบรรเลงดนตรีที่สนุกสนาน มีการรับส่งกันเหมาะสม ทำให้บทเพลงมีความไพเราะสมบูรณ์